เฮ้ย ขาดแล้ว
<laughs> ถุงขาดแล้ว โอ้ ได้หลายเนาะนี่ เยอะแยะเลยครับ
พอพุ่นบ่ได้ไปบ้าน ได้หลาย
สวัสดีค่ะ น้องหญิงลูกสาวหล่านะคะ วันนี้นะคะ น้องหญิงจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บแหนงหน่อไม้กันค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งแหนงเล็กแหนงใหญ่มากมายเลยจ้า เป็นแหนงหน่อไม้นะคะที่โดนไฟไหม้นะคะ มีทั้งตัวที่เป็นแหนงแล้วก็ตัวที่เป็นหน่อก็มีนะคะ นี่แม่กำลังขุดนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่แล้วก็มีหน่อใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ มีแต่หน่อสวยๆนะคะ ที่อยู่ในดินเลยแม่ขุดขึ้นมาอวบๆขาวๆเลยค่ะ ทางนี้มีไหมนะ มีแต่ว่ามันแก่แล้วเนอะแม่ อ๋อ นี่ไงมีเล็กๆอยู่นะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้ ดึงไม่ออก เนี่ยได้แล้วค่ะ น้องหญิงก็จะหาเก็บหน่อเล็กๆนะคะ ส่วนแม่ก็กำลังขุดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแม่จะขุดได้เยอะหรือยัง แม่เมื่อกี้อะไรแวบๆ ได้หน่อใหญ่เลยเหรอ อ๋อ มันซ่อนอยู่ข้างในเหรอแม่ อ๋อ นี่ไงกำลังจะได้อีกใช่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ นี่ใหญ่จัง
ขาวสวยน่ากิน
อ๋อ อวบเชียว ขาวสวยน่ากิน แต่ว่ามือเรานี่ดำๆ <laughs> แม่ขุดอะไรนี่
ขุดปู
ใช่เหรอ ทำไมรู้ ทำไมเก่งจังว่ารูปู มาเก็บหน่อไม้
อ๋อปูจริงๆด้วย
ก็ได้ปูด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง
เก่งจังอะ ได้แล้ว
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน อ้าว ไม่ใช่แล้ว มัวแต่ชมนกชมไม้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าแม่หายไปไหนแล้ว ไปตามหาแม่กันค่ะ
ได้เยอะจัง
เยอะ
โอ้
เสียงนกยูงตัวหนู
ฮะ
เสียงนกยูง
นกยูงอยู่ไหนคะ
อยู่ที่วัด
เยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปปอกกัน
ใต้ดินเขาเรียกหน่อนางดิน
อ๋อ ว่าอยู่มันทำไมขาวๆสวยเนาะ
เราขุดเอาในดิน
ขุดเอาในดินนะคะ
ไป
ได้เยอะเลยค่ะ
จะไปปอกกัน
กำลังจะไปปอกกันนะคะ ออกทางนี้แม่ เมื่อกี้หนูมาเข้ามาทางนี้ค่ะ ทางนี้ ออกมาเลยจ้า ระวังลวดหนามนะคะ
เย็นสบายดีเนาะ
ใช่
เฮ้ย ขาดไป
<laughs> ถุงขาดแล้ว โอ้ ได้หลายเนาะนี่ เยอะแยะเลยครับ
พอพุ่นบ่ได้ไปบ้าน ได้หลาย
ว้าว ขาวเชียว
ปอกเสร็จแล้วก็ได้เยอะอยู่นะคะ
หน่อไม้แล้วก็ที่เป็นตัวหน่อไม้ก็มีนะคะ ที่ไปเก็บกับแม่มา อันนี้แม่จะ มา
คัดเอาอ่อนๆ
คัดเอาอ่อนๆ แล้วก็ต้มเหรอ
ไปต้มให้มัน ไม่ขมให้มันหายขมแล้วก็เอาไว้แกง
อ๋อไว้แกงไว้ผัดได้
ไว้แกงไว้ผัดไว้ทำ ใส่ใบยะนางกินกับน้ำพริกกะปิ
อันนี้ก็ตำหน่อไม้ส้มได้
ได้ทำหน่อไม้ดองก็ได้
ทำได้เหมือนกันตำหน่อไม้ดองอ๋อทำได้เหมือนกัน
แต่มันเขาไม่นิยมทำกันไม่อร่อยเหมือนหน่อมันหรอก
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแขนงมันที่ไฟไหม้แล้วมันแตกใหม่
อ๋อค่ะ
ไฟไหม้กอมัน
สีขาวสวยเนาะ